ดวงรายสัปดาห์สำหรับเดือนมีนาคมในวันที่ หก ถึงวันที่ สิบสอง มีนาคม ผู้ที่เกิดในวันเสาร์ในเรื่องของการงาน การงานของคุณช่วงนี้ คุณบางคนอาจเลือกงานอยู่สำหรับคนที่กำลังเลือกงานว่าจะทำงานเก่าหรืองานใหม่ดี แม้กระทั่งอาจจะมีงานสองอย่างที่ทำให้คุณจะต้องเลือกอย่างไหนก่อนอย่างไหนหลังแต่ขอให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับการงานของคุณที่กำลังโดนเพ่งเล็งอยู่ในเรื่องของการทำงานของคุณ คุณอาจจะต้องทำงานหนักขึ้น แต่ยังโชคดีที่คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่และบริวารมากเป็นพิเศษ ก็ขอให้คุณวางแผนและตัดสินใจให้ดี การงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณได้ตั้งใจและปรารถนาในเรื่องของการเงิน การเงินในช่วงสัปดาห์นี้ คุณค่อนข้างจะมีภาระเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายพอสมควร คุณกำลังชั่งตรองเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของคุณว่าคุณจะใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของคุณในแง่ไหนดีมากกว่ากัน คุณกำลังลังเลแม้กระทั่งคนที่จะเลือกซื้อของ ก็อาจจะยังต้องคิดว่าคุณจะเลือกซื้ออันไหนอย่างใดอย่างหนึ่งดี เพราะอาจจะทำให้ไม่สามารถซื้อทั้งสองอย่างได้ในเวลาเดียวกัน ในช่วงสัปดาห์นี้คุณค่อนข้างจะวางแผนในเรื่องของการเงินได้ดีพอสมควรเลยทีเดียว คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคู่ของคุณหรือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินของคุณ และสนับสนุนทางด้านการเงินของคุณมากเป็นพิเศษ ในเรื่องของความรัก ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้คุณจะได้รับการอกเอาใจจากคู่ของคุณ แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณกำลังโดนจ้องจับผิดอยู่ในบางครั้ง ทำให้คุณอาจจะไม่ค่อยสบายตัวนัก คุณกำลังชั่งอกชั่งใจเกี่ยวกับการประคองคู่ของคุณพอสมควร แต่คุณก็ยังถือว่าคุณยังมีความมั่นคงให้กับคู่ของคุณและคนในครอบครัวมากเป็นพิเศษสำหรับคนที่ยังโสด คนที่ยังโสดช่วงนี้คุณอาจจะยังกำลังตัดสินใจและเลือกอยู่ว่าคุณจะเลือกใครดีสำหรับคนที่เข้ามาก็ขอให้คุณได้ใช้ระยะเวลาหรือใช้เหตุและผลหรือความรู้สึกของคุณมากเป็นพิเศษในการคัดสรรที่จะเอาใครก็แล้วแต่ที่จะมาเป็นคู่ของคุณในอนาคต ซึ่งการตัดสินใจของคุณนั้นหากคุณได้ใช้ระยะเวลาและเหตุผลได้มากพอ คุณจะเลือกคนได้อย่างถูกต้องที่จะมาเป็นคู่ของคุณ และจะทำให้คุณสุขสมหวังในเรื่องของความรักสำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์